อำเภอแม่สอด kick off ฉีด Pfizer ป้องกันโควิด -19 เข็มแรกสำหรับนักเรียนอายุ 12 ปีขึ้นไปค่ะ
ที่โรงเรียนภัทรวิทย์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายแพทย์พิพัฒน์เคลือบวังรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดได้เข้าไปสังเกตการณ์การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ชนิด Pfizer เข็มแรกสำหรับนักเรียนนักศึกษาอายุ 12 ปีขึ้นไปของอำเภอแม่สอดโดยมีนายเฉลิมกล่อมเกลี้ยงนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอแม่สอดและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมดำเนินการฉีดวัคซีนในครั้งนี้สืบเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่ยังคงเป็นปัญหาในหลายพื้นที่ทั่วประเทศรวมถึงอำเภอแม่สอดมีความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นอำเภอชายแดนและเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจสำคัญของประเทศประกอบกับมีแนวชายแดนติดกับประเทศเมียนมาอีกทั้งยังเป็นหนึ่งใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มหรือจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจึงได้รับการจัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด -19 ภายในพื้นที่อำเภอแม่สอดกว่า 10,000 โดสและมีผู้ปกครองที่ยินยอมให้นักเรียนฉีดแล้วกว่า 9,000 โดสในพื้นที่ทั้งนี้เพื่อลดความรุนแรงและการเสียชีวิตจากการป่วยด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงลดค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยของภาครัฐพร้อมกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วสำหรับในวันนี้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สอดร่วมกับทางโรงพยาบาลแม่สอดได้นำวัคซีน Pfizer จำนวน 605 โดสมาฉีดให้บริการกับนักเรียนโรงเรียนภัทรวิทย์และในภาคบ่ายที่โรงเรียนบ้านแม่ตาวอีก 200 โดสซึ่งถือว่าเป็นการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนครั้งแรกเป็นวันแรกของอำเภอแม่สอดด้วย
เรื่องของการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ครับเราดำเนินการอย่างไรครับท่าน
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับในฝั่งตะวันตกของตากเรานะครับ ที่มีการฉีดวัคซีนในเด็กนักเรียนนะครับ 12 ถึง 18 ปีนะครับ วันนี้นี่เรามาให้บริการที่โรงเรียนภัทรวิทยานะครับ เป็นโรงเรียนเอกชนนะครับ ก็ภาคเช้านี่เราตั้งเป้าไว้ 605 คนนะครับ ก็มีความได้ความร่วมมือดีนะครับจากทางโรงเรียนก็จัดสถานที่ จัดคิวเด็กและดำเนินการได้เรียบร้อยดีนะครับ ในส่วนของสาธารณสุขเราก็จะมีทีมแพทย์นะครับ ทีมพยาบาลนะทีมสาธารณสุขนะครับมาให้บริการนะครับ วัคซีนเพียงพอนะครับสำหรับทางแม่สอดเรานะครับ วันนี้เด็กมาก็ขอให้มานะครับ วันนี้ก็ผู้ปกครองก็มาดูกันเยอะนะครับ ทีมหมอเองก็มาให้ความมั่นใจกับผู้ปกครองนะว่าวัคซีนเราก็วัคซีนที่มีคุณภาพ และก็มีความปลอดภัยนะครับ ก็หลังฉีดครึ่งชั่วโมงนะเราก็จะดูแลอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ จนผ่านครึ่งชั่วโมงไปแล้วแล้วก็ดูอาการ Pfizer ในเด็กนักเรียนเนี่ยก็ผลที่ผู้ปกครองกลัวกันนะก็คือในช่วง7วันนะครับที่อาจจะมีเรื่องหัวใจนะครับจริงๆมันก็เจอน้อยนะครับก็1 ล้านก็เจอประมาณสัก100 คนนะครับถือว่าน้อยนะครับก็ในช่วงที่หลังฉีดไป7วันเนี่ยก็ไม่ให้ออกกำลังกายหักโหมนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับคือถ้ามีอาการที่ว่ากลัวๆพวกเจ็บหน้าอกหายใจเร็วเหนื่อยเนี่ยอันนี้ก็ไปพบแพทย์ได้นะครับอันนี้ทีมแพทย์ก็พร้อมดูแลอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ความมั่นใจว่าเป็นโรคที่รักษาได้นะครับกรณีที่เป็นผลข้างเคียงนะครับก็ในวันนี้นี่ถือว่าได้รับความร่วมมือดีนะครับ ในภาคบ่ายนะครับก็จะมีการฉีดที่โรงเรียนของพื้นที่การศึกษานะครับที่แม่ตาวนะครับนอกจากนี้ยังมีในโรงเรียนของกศน.ก็มีนะครับในส่วนของเทคนิคเองนะครับก็ในส่วนของโรงเรียนทุกชั้นนะครับอันนี้มีทั้งนักเรียนที่อยู่ในระบบหลายๆที่นะครับแล้วก็ นักเรียนที่ ย้ำทีว่าอายุนะอายุนี่ต้อง12ปีขึ้นไปนะครับ ทั้งไม่จำเป็นต้องอยู่ม.1 นะอยู่แล้วหลายๆคนก็เป็นป.6 ก็มีนะครับก็ขออายุถึง12ปีก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ในเกณฑ์มาตรฐานที่วัคซีนเขาอนุญาตให้ฉีดได้นะครับและก็ฉีดถึง12 ปีนะครับก็11 เดือนนะ29 วันนะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์มาตรฐานที่ให้ไว้นะก็ให้ความมั่นใจผู้ปกครองนะครับว่าฉีดแล้วก็ลูกหลานเราจะมีภูมินะโดยหลักการเนี่ยฉีดไปประมาณสัก10 วันนะเด็กก็จะเริ่มมีภูมิขึ้นนะครับก็ภูมินี้ก็จะอยู่ไปนะครับแต่ถ้าฉีดเข็มที่2เนี่ยภูมิจะขึ้นถึง 90% นะครับ 90% นี้ก็ทำให้มีความปลอดภัยป้องกันในการติดเชื้อ คือเชื้อเข้าไม่ได้นะประมาณ 90% แล้วนะครับ แล้วก็พอเชื้อเข้าไม่ได้เนี่ย 90% ก็จะไม่เป็นโรคนะครับ ก็แล้วก็ป้องกันการที่ป่วยหนัก 100% นะครับแล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตได้ 100% นะครับ Pfizer หลังฉีดไปแล้ว2โดสนะครับอันนี้ก็ให้ความมั่นใจผู้ปกครองแล้วก็ให้ความมั่นใจว่า ถ้าฉีดวัคซีนกันครบเนี่ยโอกาสที่จะเปิด โรงเรียนแล้วก็ให้บริการให้ลูกหลานเราได้เข้าสู่ระบบการศึกษาได้ มีความรู้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจำเป็นต้องก้าวต่อไปนะครับอันนี้ให้ความมั่นใจกับทุกๆฝ่ายด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสุดท้ายครับผม
อ่าครับเสกอะไร
ครับผมเรื่องของแผนเราฉีดในอำเภอแม่สอดนี่ประมาณกี่โดสครับผมในกี่โรงเรียน
ครับก็ตอนนี้นี่ข้อมูลที่เข้ามานะครับเรามาแม่สอดเรทีฟของอำเภอแม่สอดเองได้รับวัคซีนประมาณ 10,000 กว่าโดสนะครับ แล้วก็มีผู้ปกครองที่ อนุญาตให้ยินยอมฉีดประมาณ 9,000 กว่านะครับก็ถือว่าเพียงพออยู่แล้วครับก็ถึงเวลาจริงก็คงต้องดูว่าณวันที่นัดฉีดเนี่ยก็ขอให้มาตรงตามนัดนะครับ ก็เบื้องต้นนี่ก็อย่าให้ฉีดกันนะครับคือถ้าหลุดจากวันที่นัดไปเนี่ยก็จะมีปัญหาในการที่ ผมเข้าใจว่าทีมในภายในจังหวัดจะมีการเกลี่ยวัคซีนกันนะครับเพราะว่าในเขตอำเภออื่นๆเนี่ยก็อาจจะได้วัคซีนที่ไม่เพียงพอตัวอำเภอแม่สอดเองเป็นจุดชายแดนอาจจะเป็นจุดที่ยุทธศาสตร์ของประเทศที่ให้ความสำคัญในเรื่องของเป็นเมืองเศรษฐกิจ เป็นเมืองที่อาจจะเป็นสีแดงเข้มนะแล้วก็รัฐบาลเบื้องต้นก็ให้เป็นยุทธศาสตร์ที่ให้วัคซีนมาเยอะ ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของผู้ปกครองทุกท่านนะถ้ามาฉีดตามนัดเนี่ยแล้ววัคซีนครบเนี่ยก็ไม่ต้องเกลี่ยไปไหนนะครับแต่ถ้า ตามกำหนดการฉีดไปแล้วยังเหลือเนี่ยก็ต้องเกลี่ยให้อำเภออื่นเขาได้ใช้นะครับอันนี้ก็คงต้องให้ทางจังหวัดเข้าไปจัดการอีกทีครับ
ครับโอเคครับ